ล้มเหลวบริหารประเทศแบบนี้ก็เพราะผู้นำโง่ นะครับไม่มีวุฒิภาวะบ้าอำนาจลองฟังคลิปดูนะครับ
ก็ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ไง ทางอะไรวะ ต่อปากกับฉันหรอก ต่อปากต่อคำก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ออกไปข้างนอกรถ ให้พูดเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ห่าไทยออกมาใส่ที่ว่าผมไม่ชี้ที่โน่นนี่ เนี่ยเขาเรียกว่าจิตใจมันต่ำไง ด่าที สั่งไปนี่ผมสั่งนี่คือนโยบายไงแล้วไอ้บ้า เออ ไอ้ไงผมไม่ขี้ข้าแล้วไงวะ
ไล่ล่ากันมากนักเนี่ยไล่ล่าเดี๋ยวจะไล่ล่าแล้วตีออกแต่แล้วเดี๋ยวจะไล่นายกออกก็กฎหมายเข้ามาอย่างนี้มาไล่สิ ไล่สิไล่ให้ได้สิ ผมไม่ท้าทายแต่ผมไม่ออก
แบ่งเขต แม่งตายห่ากันให้หมดยังไงไม่รู้ ไอ้เรื่องสังกะปุยพวกนี้
เธอทำงานหนังสือพิมพ์อะไร
พอท่านนายก
เป็นบ้าหรือไง เขียนอะไรก็ไม่รู้ทุกวัน
อย่าใช้คำ
จะเอาอะไรกันหนา เก่งนักหนามาบริหารมาสมัครเป็นสสนะ
มันหนึ่งท่านบอกให้ผมไม่ทำถนนสองท่านบอกว่าประโยชน์น้อยสามใช้งบประมาณเปลืองแล้วกูทำยังไงวะ ปัดโธ่
นะสมองมี แปดหมื่นสี่พัน เซลล์มั้ง ซึ่งไม่มีคอมพิวเตอร์ไหน เก่งเท่าสมองเราอะ
จะมาทำเสียงกับผมเข้าใจเปล่า เบื่อใช่ไหม โอเคไม่เป็นไร คุณเบื่อผมไม่เป็นไรผมก็เบื่อคุณไม่ได้เพราะคุณเป็นคนไทยจำไว้ ไม่เป็นไรขอบคุณที่เบื่อ
ควายไทยอะคะควายฝรั่งมันอดทนกว่าควายฝรั่งไง
ควายประเทศอื่นนะ จะได้บอกไอ้นี่เป็นอย่างเดียว
ท่านประธานครับ ผมเองก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับ เห็นนายกรัฐมนตรีมาหลายท่าน ไม่เคยเห็นนายกรัฐมนตรีคนไหนที่เลวทรามนะขาดภาวะผู้นำบ้าอำนาจอย่างนี้เลยนะครับ ไปไหนก็ถูกขับไล่นะครับ ลองดูไปไหนก็ถูกขับไล่ไม่ว่าจะเป็นที่ชัยภูมิหรือเชียงใหม่นะครับ ครับ บางแห่งยังมีการให้ของลับอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ ถ้าเป็นผมผมไม่ทนอยู่หรอกไม่ได้ด้านนะครับลาออกไปนานแล้วนะครับ
จากการวิพากษ์วิจารณ์หรือการอภิปรายของท่านมาผมก็ยินดีรับไปทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเรื่อง ส่วนตัวผม เรื่องการ เรียกว่าไม่มีคุณสมบัติอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะ ก็เรื่องแรกก็คือที่ผมเคยพูดคำว่า แปดแสนสี่หมื่น เซลล์เลยผมพูดเร็วไปนิดนึง นะจริงๆแล้วผมตั้งใจพูด แปดแสนสี่หมื่น ล้านเซลล์ ใช่ไหมมัน แปดแสนสี่หมื่น ไงผมจำตัวเลขตรงนั้นมันมีถึงล้านล้านเซลล์อะนะ เพราะนั้นผมก็เร็วไปหน่อยอารมณ์มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนั้นนะและภาพที่ท่านมาออกหลายๆครั้งนะมันเป็นภาพในอดีตผมยังทำใจอยู่กับนักข่าวเขา นะเพราะว่าท่านก็เอาแต่เฉพาะเวลาผมตอบท่านไม่ดูเวลาเขาถามผมแล้ววันนี้ผมก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะละ นะจะเห็นได้ว่าผมก็อารมณ์ดีขึ้นเยอะในสภาใช่ไหม นะถึงแม้ว่าท่านจะพยายามให้โยยุผมตาม อะไรล่ะ ที่ท่านวางแผนไว้ก็ตามนะผมก็ยังอดทนได้อยู่ถึงเวลานี้นะครับ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้